มันไม่ได้ระบายไปไหน
หมายกล้าลงอะครับ
โอ้โหบ่กล้าขอบมันสูง
อืม
ถ้าขอบมันต่ำนี่กล้ากะ
แล้วผมได้กลัวความสูงนะ
ลงแล้วหมูไป
มองไปเนี่ยมันใจหายละ
ลงหมูไปเกาะที่ไหนอ่ะ
ของ
เนี่ยมันว่ายไปว่ายมานะ
ของผมนี่มองลงข้างล่างไม่เป็นไรนะพี่แต่ถ้ามองขึ้นนะหมดนะกลัว ถ้าเป็นตึกสูงนะ
ไอ้ได้กลัวความสูง
อืม คันดินสูงประมาณตึกห้าชั้นสามชั้น
มันเลิกลงไปแต่ใดหมูเลย
แล้วมัน
อันนี้ไม่ใช่ธรรมชาติสร้างนะครับมนุษย์สร้าง
คำถามคำถามว่าทำไมเลิกเอาไว้อย่างตรงนี้ใช่ไหม ทำไมไม่ขุดให้มันหมดเลย ก็ ถ้าพูดแต่จะเอาดีจริงๆแล้วมันจะเป็นเอ็นไหมอ่ะ
มันมันพูดมันพูดบ่เข้ากะ
น่ะเอ็นอย่างนั้นน่ะใช่ป่ะ เอ็นเอ็นนิ้วเดียวเนี่ยน่ะก็
มันพูดบ่เข้าน่ะ
ไม่ขุดลงมาขุดลงมาแล้วมันกลัวมันถล่มมา เราก็งงตรงเนี้ย ว่าว่ามันมีประโยชน์อย่างไรถ้าจะเอาดินนะ อาจจะเป็นที่ของเพื่อน คนละที่กันเนาะ คนละแปลงกันไง
ใช่ใช่
ในในขายดินก็ขาย
มันมันพูดบ่เข้านะขอบมันมันไม่โกพูดบ่เข้า มันไล่พูดที่มันไม่โกพูดเข้าเลย
เชียวตีน
ฮะ
เชียวตีนหวังว่าทายแล้วข้องสะดุดลงให้
ลงมา
เฮ้ย
ให้สักโดดลงช่วยหน่อย
ว่านั่นจ้ะ
<laughs>
ต้องยืนพอนะเนอะ
เอาเอา
มาเห็นด้วยตาตัวเองละ
เอาไม้ขึ้นหัวเอาสัตว์อย่างเดียวนะ
ไม่กันมีเลิกเลย
เอาหมวกได้ละโจงใส่ก็ ว่า ว่ายกันเขาว่ายกันนะสัตว์เนี่ย
ไม่วะ
เนี่ยเขาว่ายไปมันนั้นนะฝรั่งอ่ะ
ฮะ
นอนอาบแดด เออมันลงประมาณลงลงมัน พวกขึ้นเนินพวกสาวมันกระโดดลงไปนะ
บนวะน่ะ
น่ะเนินนั่นน่ะนั่นเนินกระโดดเขานั่นน่ะ แต่หมูนั่นโดดน้ำอ่ะ
อันนั้นมันมันว่ายไปทุกอย่างมันจบกัน ที่ไหนที่ไหน ลงไป แล้วก็ลวดมันเอามันผม ต้องเอาวันลงมามันลงลำบาก